สวัสดีค่ะ ในบทเรียนที่ 2 เราจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับการฝึกฝนทักษะการเขียน ซึ่งเป็นกระบวนการที่ต้องอาศัยเวลา ความตั้งใจและการฝึกฝนอย่างต่อเนื่อง อาจารย์พันทิตได้ให้แนวทางและวิธีการที่จะช่วยให้การเขียนของคุณพัฒนาได้อย่างมีประสิทธิภาพดังนี้ 1. การอ่านอย่างสม่ำเสมอ การอ่านมากจะช่วยให้เราได้เรียนรู้รูปแบบการเขียนที่แตกต่างกัน เช่นการเล่าเรื่องที่น่าติดตาม วิธีการใช้ภาษาที่น่าประทับใจ หรือการนำเสนอข้อมูลที่ชัดเจน หากคุณอยากพัฒนาการเขียนในเชิงธุรกิจก็ลองอ่านรายงานการตลาด บทความเชิงวิชาการหรือเอกสารธุรกิจก็จะช่วยให้เราเข้าใจเนื้อหามากขึ้น และหากสนใจที่จะเขียนในเชิงสร้างสรรค์ก็ควรอ่านนวนิยายเรื่องสั้นหรือบทความศิลปะต่างๆ นอกจากการอ่านแล้วการเรียนรู้จากนักเขียนที่มีทักษะ ก็เป็นอีกเทคนิคหนึ่งที่จะช่วยให้คุณซึมซับวิธีการเขียนอย่างมืออาชีพ 2. ฝึกเขียนทุกวัน การเขียนทุกวันอาจเริ่มต้นด้วยการตั้งเวลาเพียง 10-15 นาทีเพื่อเขียนทุกอย่างที่คุณคิดอยู่ในหัว หรือเขียนเรื่องสั้นๆที่ไม่ต้องใช้ความซับซ้อนมาก การทำแบบนี้จะช่วยสร้างนิสัยในการเขียนอย่างต่อเนื่อง หากเป็นงานที่ใหญ่กว่าเช่นการเขียนบทความหรือรายงานให้ลองแบ่งออกเป็นขั้นตอนจะทำให้เขียนได้ง่ายกว่า เช่นเขียนหัวข้อหลักก่อนแล้วค่อยเพิ่มรายละเอียดในแต่ละส่วน การเขียนบ่อยยังช่วยให้คุณเรียนรู้จากข้อผิดพลาดและพัฒนาการเขียนให้ชัดเจนและไหลลื่นมากขึ้น 3. การตั้งเป้าหมายในการเขียน การตั้งเป้าหมายจะทำให้การฝึกเขียนมีวัตถุประสงค์ที่ชัดเจนขึ้น เช่นตั้งเป้าหมายในการเขียนบทความขนาด 500 คำภายใน 1 สัปดาห์หรือเขียนเรื่องสั้น 1 เรื่องภายใน 2 วัน เป้าหมายเหล่านี้จะช่วยให้คุณไม่หลงทางในการฝึกฝน ค่อยๆเพิ่มระดับความยากของเป้าหมายเมื่อคุณรู้สึกว่าคุณพัฒนาขึ้นเป้าหมายจะช่วยให้คุณมีแรงจูงใจและผลักดันตัวเองไปข้างหน้า 4. การรับฟังความคิดเห็นจากผู้อื่น การรับฟังคำแนะนำจากผู้อ่านช่วยให้เราเห็นมุมมองที่ต่างจากมุมมองของตนเองและทำให้เราเข้าใจถึงข้อบกพร่องที่อาจมองข้ามไป คุณอาจส่งงานให้เพื่อนร่วมงานหรือเข้าร่วมกลุ่มเขียนที่มีการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเกี่ยวกับงานเขียน การฟังคำวิจารณ์ที่สร้างสรรค์ช่วยให้คุณรู้ว่าควรปรับปรุงตรงไหนบ้างและทำให้เกิดการพัฒนาที่ต่อเนื่อง 5. การแก้ไขผลงานอย่างมีระเบียบ การแก้ไขและปรับปรุงเป็นขั้นตอนที่มีความสำคัญมากค่ะ เพราะไม่มีใครสามารถเขียนงานที่สมบูรณ์แบบได้ในครั้งแรก ดังนั้นการกลับมาทบทวนงานของตนเองจะช่วยให้เห็นจุดที่ต้องปรับแก้ เช่นการใช้คำที่ซ้ำซ้อนการเขียนที่ไม่ชัดเจนหรือการจัดโครงสร้างที่ไม่ดีพอ เทคนิคหนึ่งที่ช่วยได้คือพักการเขียนไว้สักพักก่อนแล้วกลับมาอ่านใหม่ การอ่านหลังจากที่หยุดพักจะช่วยให้คุณมองเห็นข้อบกพร่องได้ชัดเจนขึ้นค่ะ 6. เรียนรู้หลักการเขียนที่ดี การเขียนที่ดีต้องอาศัยความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับไวยากรณ์ด้วยนะคะ ได้แก่ หลักการใช้คำเชื่อม การจัดวรรคตอนและโครงสร้างประโยคที่ชัดเจน การเข้าใจโครงสร้างเหล่านี้ก็จะช่วยให้เนื้อหาของคุณเข้าใจง่ายและไหลลื่นมากขึ้น นอกจากนี้เราควรพิจารณาถึงผู้ชมของคุณเช่นหากเป็นงานเขียนเชิงธุรกิจควรเน้นความกระชับความชัดเจนและตรงประเด็นหากเป็นงานเขียนเชิงสร้างสรรค์ควรใช้ภาษาให้น่าสนใจจะสื่ออารมณ์ได้ดี 7. ใช้เครื่องมือช่วยแก้ไขการเขียน ในยุคดิจิทัล การใช้เครื่องมือออนไลน์ช่วยแก้ไขงานเขียนเป็นสิ่งที่มีประโยชน์อย่างมาก เช่น Grammarly ChatGPT หรือ Google Gemini เครื่องมือเหล่านี้จะช่วยตรวจสอบไวยากรณ์ การใช้คำ และความชัดเจนของเนื้อหา เครื่องมือจะให้คำแนะนำเกี่ยวกับการปรับปรุงงานเขียนในทันทีและช่วยให้คุณแก้ไขงานได้อย่างรวดเร็ว 8. การฝึกเขียนในแนวทางที่หลากหลาย ลองฝึกเขียนในรูปแบบและสไตล์ที่ต่างออกไป เช่น การเขียนเรียงความ บทความสั้นๆ เรื่องสั้น หรือบทพูดสำหรับพอดแคสต์ การทดลองเขียนในหลายๆ แนวทางจะช่วยให้คุณค้นพบสไตล์ที่เหมาะกับตัวเอง และยังสามารถช่วยเสริมสร้างความคิดสร้างสรรค์และการเขียนให้มีความหลากหลายมากขึ้นอีกด้วยค่ะ ในท้ายของบทเรียนนี้ อาจารย์พันทิตได้บอกเคล็ดลับในการฝึกฝนทักษะการเขียนไว้ว่า การฝึกฝนการเขียนเป็นกระบวนการที่ไม่มีจุดสิ้นสุด เราจะต้องเรียนรู้และพัฒนาทักษะใหม่ๆอยู่เสมอ จึงจะทำให้การเขียนของเราดีขึ้น บทเรียนที่2ก็ได้จบลงแล้วนะคะ หวังว่าผู้อบรมคงจะเข้าใจถึงเทคนิคการฝึกฝนการเขียนและนำไปปฏิบัติเพื่อก้าวไปสู่การเป็นนักเขียนมืออาชีพในอนาคต เราไปสู่บทเรียนถัดไปกันเลยค่ะ